การลดการใช้กระดาษขององค์กรขนาดเล็กแต่สามารถช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมาก โครงการลดการใช้กระดาษเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมความยั่งยืนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในองค์กร แม้ว่าการลดการใช้กระดาษในแต่ละองค์กรจะดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อรวมผลลัพธ์จากหลายองค์กรแล้ว ผลกระทบที่เกิดขึ้นสามารถช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมาก นอกจากนี้ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตและการขนส่งกระดาษอีกด้วย ตัวอย่างเช่น หากทุกคนสามารถลดการใช้กระดาษได้ สิบ กิโลกรัมต่อคนต่อปี และคิดในปริมาณประชากรที่ใช้กระดาษ ห้าสิบ ล้านคน เราจะสามารถลดการใช้กระดาษได้ถึง ห้าแสนล้านตันต่อปี หรือลดการตัดต้นไม้ได้ถึง แปดจุดห้า ล้านต้นต่อปี คำนวณจากกระบวนการผลิตกระดาษ หนึ่ง ตันต้องใช้ต้นไม้ถึง สิบเจ็ด ต้น ใช้กระแสไฟฟ้ามากถึง สี่พันหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ใช้น้ำถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลิตร และปล่อยคลอรีนที่ใช้ในการฟอกกระดาษเป็นของเสียกว่า เจ็ด กิโลกรัม อ้างอิงข้อมูลโครงการกระดาษเพื่อต้นไม้โดยมูลนิธิศูนย์สื่อเพื่อการพัฒนา ดังนั้นองค์กรท่านสามารถที่จะใช้แนวทางลดการใช้กระดาษได้อย่างเหมาะสม อาทิ หนึ่ง การเปลี่ยนไปใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ การส่งอีเมลแทนการพิมพ์เอกสาร สอง การส่งเสริมการนำกระดาษกลับมาใช้ใหม่ สาม การใช้ซอฟต์แวร์บริหารงานที่ไม่ใช้กระดาษ หรือ สี่ การใช้ฐานข้อมูลออนไลน์ หรือการใช้เทคโนโลยีคลาวด์ในการเก็บข้อมูล เมื่อองค์กรหลายๆ แห่งรวมกันลดการใช้กระดาษ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นการช่วยส่งเสริมในการจัดการสิ่งแวดล้อมดีขึ้นในระดับสังคม รวมถึงองค์กรได้ประโยชน์ด้วย เช่น ลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เสริมสร้างภาพลักษณ์ และความรับผิดชอบต่อสังคมในระยะยาว ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า การจัดการสิ่งแวดล้อม เป็นมาตรฐานสากลที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำกรอบงานสำหรับองค์กรในการปกป้องสิ่งแวดล้อม และตอบสนองต่อสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสมดุลกับความต้องการทางเศรษฐกิจและสังคม โดยข้อกำหนดจะช่วยให้องค์กรบรรลุผลลัพธ์ตามที่ตั้งไว้สำหรับระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม URS ประเทศไทย เป็นหน่วยงานตรวจรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า เพื่อทำให้มั่นใจว่าระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมขององค์กรท่านมีความสอดคล้องที่มีประสิทธิผล โดยเรามีผู้ตรวจที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการตรวจรับรอง ทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชน ซึ่งจะช่วยให้องค์กรของท่านได้รับใบรับรองและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล หากท่านต้องการทราบขั้นตอนการตรวจรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ และข้อมูลสนับสนุนอื่น ๆ เพื่อกระบวนการตรวจรับรองตามขั้นตอน สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และเมื่อผ่านการตรวจรับรองแล้ว ท่านจะได้ใบรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ จาก URS ประเทศอังกฤษ